จากโรงงาน พวกผมจะถูกนำไปส่งยังโครงการต่างๆของพฤกษา Real Estate ประกอบลงบนฐานเสาเข็มที่เตรียมไว้ โดยช่างที่ผ่านการอบรม มีทักษะและความรู้ที่ได้มาตรฐาน เริ่มจากการติดตั้งผนังชั้นล่าง วางผนังชั้นล่างลงบนพื้นที่มีเหล็กเตรียมไว้ เชื่อมยึดโครงสร้างเข้าด้วยกัน และเทคอนกรีตพิเศษ ชนิดไม่หดตัวครับ เพื่อประสานรอยต่อ ให้บ้านมั่นคง แข็งแรง ลดการรั่วซึมของน้ำและติดตั้งพื้นชั้นบนด้วยยกแผ่นพื้นสำเร็จรูปวางบนผนังชั้นล่างครับ ยึดรอยต่อด้วยเหล็กเส้น และเทคอนกรีตพิเศษเพื่อประสานจุดเชื่อม และจึงเริ่มติดตั้งผนังชั้นบน วางผนังพฤกษาพรีคาสเชื่อมรอยต่อด้วยเหล็กเส้น และเทคอนกรีตพิเศษทับอีกครั้ง เช่นเดียวกับผนังชั้นล่างครับ เพื่อเพิ่มความทนทานและป้องกันน้ำซึม ยกโครงสร้างหลังคาที่ถูกประกอบเป็นชุดเรียบร้อย วางบนผนังชั้นบน เมื่อตรวจสอบคุณภาพครบถ้วน แล้วจึงมุงกระเบื้องหลังคา เก็บรายละเอียดต่างๆ ครบทุกขั้นตอน ก็จะได้บ้านที่สวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ